สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันและดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ขออนุญาตนะคะรวมคลิปหน่อยเนื่องจากว่าป้าหมอมีภารกิจนะรวมคลิปก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องเป็นแนวทางได้นะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะการทำนายดวงไม่ว่าคลิปแนวไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้นำแนวทางของไพ่ยิปซีที่ชี้แนวทางนั้นไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทค่ะนะคะยังคงทันนะใครที่ต้องการที่จะเช็คดวงนะคะโชคลาภนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะว่ามีมากน้อยแค่ไหนและก็ให้ลองไปดูคลิปนะคะเก่าๆที่คุณป้าหมอลงว่าเทคนิคในการเช็คดวงว่าเราจะมีโชคลาภหรือเปล่านะคะมีช่องทางหรือมีคำแนะนำในคลิปเก่าๆพี่น้องลองไปเช็คดูนะคะเหมือนกับว่าเราดูดวงด้วยตนเองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงใครเฮงและดวง รายวันกันเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะใบแรกก็บอกว่ารอรีรอจังหวะรอโอกาสนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์และถ้าพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่มีปัญหานะคะอยู่ณขณะนี้ในวันพรุ่งนี้ก็จะแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะพี่น้องคะดาบสวมมงกุฎนะคะบ่งบอกถึงการที่เรานะคะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้นั่นเองและก็ยินดีกับพี่น้องวันอาทิตย์ด้วยเงินเข้าเต็มเลยมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะคะขึ้นราชินีเหรียญนะคะอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าให้พี่น้องวันอาทิตย์คำนวณหน่อยคำนวณหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนะคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องคำนวณในการลงทุนนะคะหรืออาจจะมีพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอยากบอกเกี่ยวกับกฎหมายเช่นไปจดทะเบียนสมรสประมาณนี้ไม่จดหย่านะคะ <laughs> นะคะมีคำมั่นสัญญากันนะคะหรือทำอะไรเกี่ยวกับหุ้นส่วนและมีสัญญากันอย่างนี้ก็ถือว่าให้ออกมาค่อนข้างจะดีนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้และถามว่าเลขนำโชคนี่มาจากไหนคือเลขที่เราเฝ้าเลยค่ะเราเฝ้าเลขประจำตัวของเราหรือเลขที่บ้านเลขที่รถเลขทะเบียนรถหรืออย่างไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะเออนะคะก็ถือว่าดีนะส่วน เลขหน้าไพ่ให้พี่น้องเลขอะไรเที่ยวนี้นะคะมีเลขเก้าหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งสี่หนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่ายังไงพี่น้องวันจันทร์หกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่านะคะนะหรือโดนหุ้นส่วนแทงข้างหลังหักหลังไหมนะคะนี่สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะเออที่ผ่านมาและในวันพรุ่งนี้นะคะจะดีเด่นในเรื่องของครอบครัวนะคะในเรื่องของบริวารครอบครัวนะคะดีนะคะพี่น้องคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเออเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนจริงๆด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นี่นะคะไพ่ออกมาในเรื่องบริวารดีค่ะนะคะและก็พี่น้องวันจันทร์นะคะอ่ายังคงที่จะมี เอ่อเขาเรียกว่ามีภาระหน้าที่นะคะในส่วนของการดูแลกิจการในส่วนของการดูแลบริวารสิ่งที่อยากจะแนะนำพี่น้องวันจันทร์นะคะก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์อย่าเป็นลมเป็นไฟค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันพรุ่งนี้นะคะให้ไม่ได้แย่แต่ไม่ขึ้นเหรียญก็ให้เบาๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะให้เบาๆนะคะอืมเพราะว่าไพ่ทักออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะที่สนับสนุนเรามากกว่าค่ะนะคะระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านเราก็ได้ค่ะหรือเกี่ยวข้องกับบริวารคนในครอบครัวเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามหนึ่งศูนย์แล้วก็ สี่ห้านะคะสามหนึ่งศูนย์สี่ห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารยังเคลียร์งานไม่จบไม่สิ้นนะคะเห็นไหมคะห้าไม้เท้ายังยุ่งยีรุงตุงนังนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เคลียร์เสร็จละนะคะแล้วก็สำเร็จด้วยในเรื่องของการงานรวมถึงกิจการนะคะเด่นค่ะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันอังคารนะคะตัดสินใจเลือกนะว่าอย่างนั้นเนาะก็อย่างที่เคยแนะนำว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนี่นะคะหรือเราอาจจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะนี้ทำนายโดยรวมไปส่วนถ้าถามในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะพี่น้องวันอังคารก็ไม่ได้ขึ้นเหรียญนะคะจะเด่นในเรื่องของการงานกิจการมากกว่านะคะแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะเอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องวันอังคารเองพี่น้องวันอังคารก็จะต้องประมาณตนนะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับการลงทุนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะอาจจะเป็นเลขที่ นะเอ่อมาจากการเดินทางของเราก็ได้นะคะหรือมีคนส่งข่าวก็ได้นะพี่น้องวันอังคารส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะเลขห้าแปดสองศูนย์ ห้าแปดสองศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันกลุ่มนะคะเครียดด้วยเที่ยวนี้นะคะเครียดนอนไม่หลับนะคะแล้วก็คิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วอันนี้นะคะเออเราก็อ่า ก็พยายามนะคะพี่น้องค่ะอย่าคิดลบหรือคิดย้อนหลังนะนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยยังคงให้ความรักความเมตตาอยู่นะคะช่วยเหลืออยู่และก็สิ่งที่คิดหวังให้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จเซนส์พิเศษแรงนะคะในวันพรุ่งนี้ด้วยสติปัญญาของพี่น้องวัน วันพุธกลางวัน ก็สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้นะคะพี่น้องคะในวันที่หนึ่งตุลาคมเริ่มเดือนใหม่นี้นะคะว่าอย่างนั้นส่วนถามว่า จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมก็ได้อยู่นะคะพี่น้องคะเนาะแต่อย่าหนักนะเนื่องจากว่าอ่าไม่มีไพ่เหรียญนั่นเองค่ะนะคะอืมส่วนเลขหน้าไพ่เนี่ยบอกว่า นะคะเอ่อตัวเลขมาจากไหนอันเนี้ยนะคะบอกว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเก่านะคะพี่น้องจ๋านะเลขเก่าที่ที่อาจจะวนกลับมานะคะนะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้าห้าสี่หนึ่ง เก้าห้าสี่หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนทำงานลุยๆอยู่อาจจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆเปิดกิจการใหม่ก็ได้ยังมีไฟมีพลังเซนส์พิเศษแรงฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นๆนะคะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลัก The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีมีเงินเข้ามือโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่การเงินดีเยี่ยมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามาฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนอนุญาตให้เสี่ยงได้เนาะนะคะถ้าจะเสี่ยงเนี่ยนะอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องจ๋าและถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์ของเราก็ได้ค่ะนะคะเอา guideline เดียวพอส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสอง หนึ่ง เก้า แปด สอง หนึ่ง เก้า แปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้น Devil เออนี่การลงทุนลงหุ้นในวันพรุ่งนี้การทำอะไรที่เสี่ยงๆให้ระมัดระวังค่ะอย่าเกิดความโลภเนาะเสี่ยงโชคได้แต่อย่าเกิดความโลภนะอย่าเอาเป็นเอาตายนะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะตบมือให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมีเงินก้อนโตเลยนะคะพี่น้องคะเงินทั้งนั้นเลยค่ะนะคะฉะนั้นแล้วเด่นมากเลยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีและอาจที่จะออกรถใหม่ก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้อ่ะนะเลขนำโชคนี่มาจากไหนล่ะมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าแล้วก็สี่เก้า หนึ่งห้าสี่เก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะนะเสี่ยงได้ไหมพี่น้องวันศุกร์นะคะโอ้ยรวยนะคะพี่น้องวันศุกร์อุดมสมบูรณ์นะคะราชินีขึ้นเรื่องงานก็ดีนะคะโปรเจกต์งานมีในหัวลงมือทำนะคะควบคุมบริวารและกิจการได้เป็นอย่างดีพี่น้องวันศุกร์มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องปิดบังซ่อนเร้นปัญหาต่างๆอันนี้ก็คือแนะนำบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะเงินมาละนะคะพี่น้องคะนะเงินมาละนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือเหมือนกันอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินก็เคลียร์ใช้เรียบร้อยนะคะอ่าและเราก็จะมีเงินก้อนโตเข้ามานะระมัดระวังสุขภาพด้วยนะเกี่ยวกับเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องจ๋านี่ว่าอย่างนั้น พี่น้องวันศุกร์เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวจ้ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสามนะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนอ้าวขึ้นเงินละมีเงินหมุนเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะนะเงินจากไหน จากการทำงานเป็นหลักๆนะเที่ยวนี้นะคะยังคงเคลียร์งานหนักๆลุยๆเนื่องจากต้นเดือนสิ้นเดือนนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะเออในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวดีเยี่ยมนะคะดีเยี่ยมเนาะและถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้อยู่ขึ้นเหรียญนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นมีเงินไม่เป็นก้อนโตๆก็ตามเนาะแต่ว่ามีเงินเข้าแน่ในวันพรุ่งนี้แต่มันอาจที่จะหมุนออกนะคะให้ระมัดระวังด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาค่ะหรือมีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองเจ็ดหกหกนะคะเลขเบิ้ลเนาะสองเจ็ดหกหกนะคะพี่น้องขาขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะทั้งแปดวันเกิดในวันพรุ่งนี้อ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะพี่น้องค่ะ เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ